กลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงกันสนั่นไปแล้วล่ะค่ะหลังจากที่เมื่อวันที่ ห้า มกราคมที่ผ่านมา ซุปตาสุดฮอตอย่างชมพู่อารยา ได้โพสต์สตอรี่อินสตาแกรมโดยได้เขียนข้อความชวนสงสัยค่ะว่า พักนะคะ เดี๋ยวแถลงเร็วๆนี้ค่ะ พร้อมกับแท็กไปหาผู้จัดการส่วนตัวอย่างพี่หวานเจี๊ยบทำเอางานนี้ชาวโซเชียลต่างพากันตั้งข้อสงสัยว่า แม่ชมพูดแบบนี้หมายความว่าอะไรยังไงกันแน่ ล่าสุดก็ไม่ปล่อยให้ต้องสืบกันนาน ไม่ปล่อยให้ค้างคาใจกันนานแล้วนะคะ เมื่อพี่หวานเจี๊ยบได้ออกมาเคลื่อนไหวทันที โดยเป็นการรีสตอรี่อินสตาแกรมพร้อมกับเขียนข้อความด้วยคำว่า พักเต็มที่ละแม่ ตามด้วยอีโมจิหัวเราะ และก็แท็กหาแม่ชมค่ะ เอาเป็นว่าทั้งคู่เขาแค่หยอกล้อ เป็นโมเมนต์ช่วงหยุดปีใหม่แค่นั้นเองอันเนอะ เอฟ ซี สบายใจหายห่วงกันได้เลยค่ะ โมเมนต์นี้เบรกทุกดราม่า ไม่มีประเด็นอะไรแน่นอนค่ะ เอฟ ซี